ที่เห็นรูปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่ใช่แฟนนิกกี้หรอกนะคะ แต่เป็นตัวนิกกี้เองค่ะ สงสัยแล้วใช่ไหมคะ ว่าทำไมในรูปนี้เป็นสจ๊วตหนุ่ม กลายเป็นแอร์ได้ยังไง ติดตามชมได้ในรายการชูรักชูรสในช่วงหน้าค่ะ
กายเป็นชายแต่ใจเป็นหญิงถูกไหมครับอ่าโอเค
ใช่ค่ะ แต่ณณณตอนนั้นเนี่ยคือเราทำงานเป็นสจ๊วตก็มีบ้างนิดหน่อยออกหวานๆนิดนึง
อ่าครับ
<laughs> ก็จะก็ใช่แต่ก็ไม่ถึงขนาดเต็มตัวขนาดนี้
ผมเข้าใจอ่า
ค่ะ
จุดหักเหที่ทำให้จากสจ๊วตมาเป็นแอร์
เอ่อ PBair เนี่ยเขาดีเนาะให้
ผู้หญิง
ให้ให้ผู้หญิงเนี่ยแต่งชุดผู้ชายด้วยด้วย
แต่งผู้ชายโอ้ว้าวเป็นอย่างนั้นไป
แล้วแล้วเราก็หัวหน้าก็บอกเอ๊ะจะทำอย่างไรก็เลยเอาอย่างนี้ก็เลยลองดูซิลองให้แต่งเป็นชุดผู้หญิงเลยดีกว่าแต่ลองแต่งขึ้นไปปุ๊บก็ไม่มีปฏิกิริยาอย่างผู้โดยสารเพราะว่าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนว่าเฮ้ยอะไรอย่างนี้ผิดปกติเป็นปกติทุกอย่างเพราะว่าจริงๆแล้วไม่
ทุกอย่างเป็นปกติไปเลย
ซึ่งจะนำท่านสู่ท่าอากาศยานจังหวัดลำปาง
ได้หลอกลวงประชาชนนะคะแต่ว่า
พูดได้เลยนะว่าโอ้กี้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณนั้นนะฮะ
จะเป็น
คุยกับเขาเรื่องอะไรคะเวชศาสตร์การบิน
ก็ไปปรึกษาว่าถ้าเราแปลงเพศผ่าตัด
ผ่าตัด อืม
จะมีผลต่อการปฏิบัติหน้าที่บนเครื่องไหมคุณหมอบอกว่านี่อนุญาตให้เป็นคนแรกนะ
อืม
เพราะถ้าเกิดว่ามีมาอีกหรืออะไรนั้นเราไม่แน่ใจว่าเราจะอนุมัติให้หรือหรืออนุญาตให้หรือเปล่า
อืม
ซึ่งก็ดูแลเคสอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
ตื่นมาอีกทีวันปีใหม่ก็
อืม อ๋อ
เป็น
เป็น
อีกเพศหนึ่งเป็นผู้หญิง
อีกเพศหนึ่งไปเลย
ชีวิตคู่เหรอครับ
ชีวิตคู่
แฟนล่ะครับตอนนี้มีหรือ ยัง
Lucky in game แล้วตอนนี้ Lucky in Love หรือยังคะ
ชีวิตคู่ ก็ มีแล้วค่ะ
อืม
อืม
มีแล้วแล้วก็
เจอกันเมื่อไหร่
เจอกันเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ
อ่า
ก็เจอกันบนเครื่องนี้แหละค่ะ
อ้าว
ก็คือว่าคบกันมาเรื่อยๆนะคะ
ตอนที่เจอนะตอนนั้นเราแต่งเครื่องแบบแบบ
แฟน
แต่งแต่ง
ไหนจ๊ะ
แบบ
ชุด
ผู้หญิงค่ะ
อ่า
อ๋อ
แต่แฟนไม่ทราบค่ะว่าเป็นว่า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 เป็น
เอ่อตอนนี้
ผู้ชายมาก่อน
แล้วตอนนี้เขาทราบแล้วหรือยังครับ
ทราบแล้วหายไปสองวัน
อ๋อ <laughs>
ความลับคงไม่มีในโลกอยู่แล้ว
ไม่รู้ซะแล้วว่าเราเนี่ยเป็นกุลเกย์
ใช่กำลังคิดว่าก็ที่นั่งข้างๆอยู่นี่แหละ ถ้ามันเป็นความจริงที่เขารับไม่ได้เนี่ย
อือฮึ
มันก็เป็นส่วนดีที่ว่าเราไม่
โอ้โห
เราเราไม่ต้องดึงเอาผู้ชายที่แบบว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของเรา
อ่าอ่า ครับ
อืม
คือให้เขารับ
แต่เราเดาผิด
อ๋อ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าอีกแป๊บนึงเขาก็โทรมาเขาบอกกี้ยังเป็นกี้เหมือนเดิมเขาก็ยังมองกี้เป็นผู้หญิงเหมือน
อีกสองวัน
โอ้โหนี่
เดิม เพราะฉะนั้นก็ไม่เห็นมีอะไรแปลก
ทำให้เขาค้นพบตัวเองดีขึ้น
เหมือนนางเอกยังไงก็ไม่รู้นะคะ
โอ้ย เธอเคยเป็นสจ๊วต ก่อนที่จะมาเป็นแอร์โฮสเตสในปัจจุบัน ฟังแล้วงงไหมครับ อย่าเพิ่งงงนะครับ มาพบกับแขกของเราเลยดีกว่านะครับ คุณนิกกี้กีรนันท์ สุวัณสิงห์ สวัสดีครับน้องนิกกี้
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ผมพูดถูกไหมครับนิกกี้ที่ว่าเคยเป็นสจ๊วตก่อนมาเป็นแอร์
ใช่ค่ะ ก็เมื่อก่อนตอนที่มาทำงานครั้งแรกนะคะ
ครับ
ตอนนั้นก็ หลังจากที่เรียนจบแล้วเนี่ย ก็อยากจะเข้ามาทำงานเป็นเป็นเป็นพนักงานต้อนรับเป็นสจ๊วตเนี่ย
อืม
แต่ยังตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่าจะได้เข้ามาเป็นมากมายถึงว่าเป็นเป็นเป็นแอร์ได้ขนาดนี้
ค่ะ
อ๋อ
ก็คือทำงานตามปกติ
ครับ
ได้งานทำช่วงนั้นมีจังหวะโอกาสเหมาะ
อืม
ก็ได้เป็นสจ๊วต
ครับ
ก็ทำงานมาเรื่อยๆนะคะ
อืม
เพิ่งมามาเป็นเป็นแอร์จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยยังไม่มีใครรู้เท่าไหร่แต่เริ่มมีกระแสละ
อืม
เริ่มมีกระแสการพูดขึ้นมาละ
ติดใจที่คุณนิกกี้พูดเมื่อกี้นิดหนึ่งที่บอกว่า คนไม่รู้ หมายความว่ายังไงไม่รู้ หมายถึงว่าคุณนิกกี้ตอนที่มาเป็นสจ๊วตนี่คือ มาดแมน handsome อะไรประมาณนั้นหรือเปล่าครับ หรือ
ก็ไม่ถึงกับขนาดว่าจะต้องมายืนเก๊กแมน handsome ขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า
กี้ตัวกี้เองเนี่ยเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดแล้วก็ว่าได้เพราะว่าคือมีความรู้สึกตั้งแต่ตอน
อ่า
รับรู้ที่ตัวเราเองมาโดยตลอด
ใช่มีมีความเป็นอย่างนี้แต่ว่าตอนที่มาทำงานเนี่ยด้วยด้วยหน้าที่
ครับ
สาขาอาชีพของตัวเองเนี่ยจะเป็นแบบว่า
อืม
แสดงกริยาอะไรต่างๆมากมายก็ไม่ได้
แต่คนเวลารู้จักพูดคุยสนทนาก็รู้เลยว่ากายเป็นชายแต่ใจเป็นหญิงถูกไหมครับอ่าโอเค
ใช่ค่ะ แต่ณณณตอนนั้นเนี่ยคือเราทำงานเป็นสจ๊วตก็มีบ้างนิดหน่อยออกหวานๆนิดนึงนะคะ
อ่าครับ
ก็จะมีก็ใช่แต่ก็ไม่ถึงขนาดเต็มตัวขนาดนี้
ค่ะ
ผมเข้าใจอ่า
ค่ะ
ค่ะก็หลังจากนั้นก็
เกิดอะไรขึ้นเอ่ย
ก็มันเริ่มมีการพัฒนาเกิดขึ้นของด้วยด้วยด้วยตัว
ค่ะ
อืม
เองนะคะ
ค่ะ
อะไรเป็นจุดสำคัญ จุดหักเหที่ทำให้จากสจ๊วตมาเป็นแอร์ อ่า
จุดสำคัญเหรอคะกี้คิดว่าน่าจะเป็น โอกาสที่เหมาะสม
อืม
นะคะก็คือว่ากี้คิดว่าตอนนั้นนะคะกี้ก็เป็นสจ๊วตมาเรื่อยๆก็ทำงานมาเรื่อยๆใช่ก็ก็ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งก็ออกไปหาประสบการณ์ข้างนอกด้วย
อยู่กับ PBair มาตลอดอ่าครับ อืม
ซึ่งตอนนั้นก็ยังเป็นแบบหวานนิดๆคือผู้โดยสารก็น่าจะทราบแล้วก็เพื่อนร่วมงานก็ต้องทราบอยู่ดี
อืม
ว่าเราเป็นอย่างนี้
ค่ะ
แต่กลับมาทำงานกับ PBair อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็
ค่ะ
อ๋อ อยู่กับ PBair เป็นสจ๊วตออกไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมาอีกอย่างนั้น
ค่ะ
ออกไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมาอีกครั้งแต่กลับมาคราวนี้มันสวยขึ้นไงคะ
ใช่ไหมครับ อ่า อ๋อ
อ๋อ
มันสวยขึ้นแล้วก็แต่ก็ยังไม่มากมายขนาดนั้น
แทนที่ ค่ะ
ก็ยังอยู่ในชุดของสจ๊วตอยู่แต่ด้วยความที่ว่าเอ๊ะทำไมทำงานบนเครื่องเนี่ยผู้โดยสารเริ่มที่จะสงสัยละเพราะว่าคือหน้าตาเราออกจะหวานๆด้วยนิดนึงด้วยมั้งแล้วก็สงสัยเอ๊ะทำไม เอ่อ PBair เนี่ยเขาดีเนาะให้
ผู้หญิง
ให้ให้ผู้หญิงเนี่ยแต่งชุดผู้ชายด้วยด้วย
แต่งผู้ชายอ๋อเป็นอย่างนั้นไป
แล้วแล้วเราก็เขาก็คงคิด
แล้ว
เรา
พูดถึงน้ำเสียงกริยาท่าทางที่เราแสดงออกก็คือ
ค่ะ ก็ปกติทั่วไป
ผู้โดยสารนึกเลยว่าคุณกี้เป็นผู้หญิงไปเลยอ๋อ
ใช่เป็นผู้หญิงตลอดซึ่งตอนแรกก็คิดว่าเขา
แต่มาแต่งชุดสจ๊วต
เขาเขาเขาล้อเล่นเราแล้วก็ตอนหลังมาเนี่ยจะเริ่มมีคอมเมนต์มี
อ๋อ ค่ะ
complain มาละ มีค่ะนี่คือจุดหักเหเลยก็คือว่ามี complain มามาที่บริษัทแล้วล็อกกี้เองก็บอกเอ๊ะมี complain ก็เข้าไปดู complain comment บอกว่า ทำไมให้ผู้หญิงแต่งชุดเป็นผู้ชาย ทำไมให้
แล้ว
ให้ทอมแต่ง
อ๋อ
ประมาณนี้ค่ะ
ทำไม
กลับ
ทีนี้ก็
กลับ
ทำไม
เลยนำ
มองว่าเราเป็นทอมไปซะนี่โอ้
เหมือนคล้ายๆทำไม รับทอมมาเป็นสจ๊วตอ๋อ
ใช่ค่ะเขามองเขามองกี้เป็นทอมเขามองกี้เป็นทอมไปเลยซึ่งกี้ก็บอกอ๋อจริงเหรอเนี่ยเป็นเรื่องจริงเหรอก็เลยบอกว่า
ค่ะ
ก็ ทีนี้มันมันมีมากขึ้นเรื่อยๆกระแสมัน
อืม
อืม
มีมากขึ้นเรื่อยๆแล้วกระแสคนข้างนอกก็พูดกันเรื่อยๆว่า
ค่ะ ค่ะ
จริงๆนะมีแบบว่าเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วก็ก็เข้าไปแก้แก้แก้ข่าวบ้างก็ไม่มีไม่มีอะไรเงี้ยตอนหลังเอ๊ะมันหนาขึ้นเรื่อยๆข่าวมันหนาขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
ก็เลยนำนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับหัวหน้า
อืม
นะคะหัวหน้าก็บอกเอ๊ะจะทำอย่างไร
ค่ะ
ก็เลย
อืม
เอาอย่างนี้ก็เลยลองดูซิลองให้แต่งเป็นชุดผู้หญิงเลยดีกว่า
การที่อันนี้สำคัญมากเลยผมเองก็อยากทราบนะครับในองค์กร ระดับ ชาติอย่าง PBair เนี่ย
เป็นมาตรฐานเรื่องการบินเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาตัดสินใจนี่เป็นการตัดสินใจของ
ของผู้บริหารใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่ระดับไหนโอ้ผู้บริหารระดับสูงเลยนะฮะ
ใช่ค่ะมีการประชุมกันซึ่งทาง
อืม
PBair เนี่ย ได้ได้ให้โอกาสพนักงานทุกคนอยู่แล้ว
อืม
แล้วตอนที่เปลี่ยน
ได้รับอนุมัติเนี่ยค่ะถามความรู้สึกจริงๆตอนลุ้นไหมคะตอนรอลุ้นว่า
อ๋อ
ตอนตอนแรกเนี่ยคือกระแสคือเป็นเพราะอาจจะเป็นเพราะกระแสข่าวตรงนี้ด้วยของผู้โดยสารเนี่ยคือเรื่องนี้มีการคุยกันหลายตลบ
เขาจะตัดสินยังไง ค่ะ
อืม
นะคือทางผู้ใหญ่ใช่หลายรอบแล้วผู้ใหญ่ก็จะมีการประชุมกันแล้วก็โอเคงั้นก็มีเรื่องกันว่าโอเคกี้
หลายรอบหลายรอบอ่า
วันศุกร์นี้สมมตินะคะวันศุกร์นี้เนี่ย
ค่ะ
กี้แต่งเป็นผู้หญิงมาลองขึ้นเครื่องดูซิ กี้ก็บอกไม่อะยังกล้าๆกลัวๆอยู่เพราะว่ายังยังไม่กล้าใส่ใช่ไหมคะนะคะคุณฮาร์ทคิดว่า ต่อหน้าคนคนเรียกว่าระดับชาติเลยก็ว่าได้ระดับประเทศ
อย่างเป็นทางการอืม
ใช่แล้วมันยังไม่เคยมีแบบนี้เกิดขึ้นไงคะ
เป็นหน้าเป็นตาของบริษัท
ค่ะ
จะรู้สึกยังไงเราก็ไม่กล้านั่นน่ะสิเออ
เราจะทำดีเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ลองแต่งขึ้นไปปุ๊บ ก็ไม่มีปฏิกิริยาอย่างผู้โดยสารเพราะว่าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนว่าเฮ้ยอะไรอย่างนี้ผิดปกติเป็นปกติทุกอย่างเพราะว่าล็อกกี้เองเนี่ยเป็นคนที่
ทุกอย่างเป็นปกติไปเลย
พี เอ บนเครื่องก็คือการประกาศบนเครื่องด้วย
อ๋อ
ยิ่งตอนนั้นเนี่ย
สายการบิน PBair และการบินไทย
น้ำเสียงอะไรต่างๆมันจะไปไปของมันเองโดยไหลตามน้ำไปเลยค่ะ
มีความยินดีต้อนรับทุกท่านบนบริการแสนสบายเซอร์วิส
ผู้โดยสารไม่สามารถจับได้ตอนนี้ก็เหมือนกับจริงๆแล้วไม่ได้หลอกลวงประชาชนนะคะแต่ว่า
เที่ยวบินปลอดบุหรี่ เก้าคิวแปดหกหก ซึ่งจะนำท่านสู่ท่าอากาศยานจังหวัดลำปางค่ะ
พูดได้เลยนะว่าโอ้ กี้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะจริงๆประมาณนั้นนะฮะ
ค่ะ โดยตรงเลยค่ะ
คือโอ้โหแล้วตั้งแต่แต่งตัวเป็นชุดแอร์โฮสเตสสาวสวยเนี่ยมีผู้โดยสารบางคนที่เขา
ค่ะ
แน่นอนค่ะ
รู้ อ๋อมีเหรอฮะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่รู้
อืม
ไม่รู้เลยเพราะว่า
มีเจอแบบถามตรงๆเลยไหมคะแบบสะกิดถาม
พี่พี่อ่า
อ๋อ ก็ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้กี้เนี่ยไม่ได้เจอกับตัวเอง
แบบสงสัยจริงๆเลย ค่ะ
จะเจอกับน้องซึ่งจะนั่งอยู่ใกล้ๆกับผู้โดยสารผู้โดยสารก็จะมาจะมาแบบถาม
ถามน้อง
น้องว่าใช่
ถามน้อง
ว่า รู้สึกว่าพี่คุ้นๆหน้าเขานะเขา เขาเขาเขาเป็นอะไรหรือเปล่าแบบว่าเคยเป็นอะไรหรือเปล่าน้องเขาก็บอกว่าอ๋อ พี่เขาเคยประกวดนางสาวไทยหรืออะไรประมาณนี้ค่ะผู้โดยสารบอกอ๋อพี่จำได้ละประมาณนี้
อ๋อคุณ
<laughs> ก็เลยเลือกตรง
คุณหน้า
คุ้นละคุ้นละ
นี้ไป
แต่นึกไม่ออกจากที่ไหนอ๋อแล้วแต่งชุดแอร์โฮสเตสมากี่นานเท่าไหร่ครับกี่เดือนกี่
ค่ะ โอ้นานนานมากแล้วประมาณเกือบสองปีนะคะ
อ๋อเกือบสองปีแล้ว
เพราะฉะนั้น
อืม
คือช่วงที่ทำแรกๆนี่อาจจะเขินๆหน่อยๆนานๆไปทำไปเรื่อยๆเนี่ยก็ชินกับมัน
อืม
ชินกับกับวิถี ชีวิตประจำวันการไปบิน
พอหลังจากที่แต่งเป็นชุดแอร์โฮสเตสมาพักหนึ่งคุณกี้ก็เลยตัดสินใจว่าจะเป็นแอร์โฮสเตสเต็มตัวตัดสิน
ค่ะ อ๋อ
หมายถึง
ใจไปผ่าตัด
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะตอนนั้นคิดว่ายังไงคะเพราะหลายคนอาจจะรู้สึกว่ายังไงเราก็ได้เป็นเหมือนกับเป็นผู้หญิงละได้แต่งตัวได้ทำงานแบบผู้หญิงแต่คุณกี้ยังเลือกตัดสินใจว่าอยากจะ
ใช่
ผ่าตัดอยากจะทำตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเนี่ย character ของแต่ละบุคคลน่ะมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
การที่กี้เนี่ย ยังไม่ได้ผ่าตัดแปลงเพศแล้วก็มาใส่ชุดนี้จริงๆไม่จำเป็นจะต้องผ่าตัดก็ได้
ครับ ถูกต้อง
อืม
ใช่ไหมคะ แต่ว่ากี้คิดว่า กี้ โอกาสอย่างที่ว่าไว้โอกาสและเวลามันเหมาะสมไหมคะ
อืม
อืม
เรารอคือ มันมาถึงเราแล้วอะค่ะ
อืม
เราก็น่าจะจะเก็บโอกาสที่ดีอันนั้นเอาไว้
อืม
คือโอกาสที่ดีของบริษัทก็เปิดโอกาสให้เราด้วย
อืม
ค่ะ
โอกาสหลายๆอย่างในชีวิตนะคะแล้วกี้ก็คิดว่าใช้ชีวิตเป็นผู้หญิงมาเนี่ยก็ก็นานมากแล้วก็น่าจะเติมเต็มให้ให้ให้เต็มร้อยสักทีนึง
ค่ะ กับความรู้สึกตัวเองตรงนี้
ศึก
ใช่
ใช่ไหม
ศึกษาอยู่นานไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของผลที่จะตามมา
อืม
อารมณ์ที่แปรเปลี่ยนอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะซึ่ง กี้ไม่ได้อยู่ดีๆก็กี้จะแบบ หนีไปทำประมาณนี้อยู่ดีๆก็แบบใช่ค่ะ
ก็เออไปไปฟันเจาะอย่างนี้แหละไม่ใช่ต้อง
ใช้เวลานานมากเพราะว่าหนึ่งศึกษาข้อมูลเยอะมากที่จะมีผลกระทบต่อเราไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันหรือว่าภายภาคหน้า
นานนะ อืม โอ
ค่ะ
มีการคุยกับแพทย์ที่จะทำการผ่าตัดให้เรา
้ ครับ
คุยกับ สถาบัน เวชเวชศาสตร์การบินนะครับ
อืมอืม
ก็จะเป็น
คุยกับเขาเรื่องอะไรคะเวชศาสตร์การบิน
ก็ไปปรึกษาว่าถ้าเราแปลงเพศผ่าตัด
ผ่าตัด อืม
จะมีผลต่อการปฏิบัติหน้าที่บนเครื่องไหม
โอ้ใช่
เพราะถ้าเกิดว่าเราเราเข้าไปคุยกับเขานี่นั่นหมายความว่า เรากล้ามากเลยนะคะเพราะว่ายังไม่เคยมีใครที่จะไปคุยคุยเรื่องนี้กับกับทางทางทางคุณหมอใช่
เวชศาสตร์ทางเอ่อ
เพราะว่าเราก็คิดอยู่เหมือนกันว่าก็ไม่มีทางอนุญาตแน่นอนเป็นไปไม่ได้
อืม
อืม
อยู่ดี
อืม
แต่ก็
ผ่านมาอ๋อ
<laughs> ความกล้า ก็เลยเข้าไปปรึกษา
ครับ
ค่ะ
เข้าไปปรึกษานั่งคุยคุณหมอที่นู่นก็บอกว่าก็มองหน้าเราแป๊บหนึ่งแล้วบอก ถ้าอย่างนั้นผมขอประชุมวอร์ดก่อน ก็ประชุมวอร์ดสักประมาณสองชั่วโมงซึ่งกี้ก็นั่งรออยู่อย่างนั้นแหละค่ะประชุมแล้วก็โอเค คุณกีรนันท์ก็เข้าไปคุยเรียกเข้าไปคุยแล้วประมาณชั่วโมงนึงค่ะ
อืม
ก็ประทับตาให้เลยตุ้ม ก็คือ
อนุญาต
อนุญาตเขาบอกว่าคุณหมอบอกว่านี่อนุญาตให้เป็นคนแรกนะ
อืม
เพราะถ้าเกิดว่ามีมาอีกหรืออะไรนั้นเราไม่แน่ใจว่าเราจะอนุมัติให้หรือหรืออนุญาตให้หรือเปล่า
อืม
ซึ่งก็ดูแลเคสอีกทีหนึ่ง
อืม
อืม
ซึ่งกี้เองก็คิดว่าอืม ไม่อยากคือไม่ได้ต้องการให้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 คนอื่นหรือว่าคนที่อยากเป็นแบบนี้มาลอกเลียนแบบ
อือฮึ
อืม
นะคะแต่กี้คิดว่าเรา เราเราเราสุดกู่แล้วอะกู่ไม่กลับแล้ว
ครับ อ่าเรา
<laughs> เราสุดโต่งแล้วคือใช่ถึงขั้นนี้แล้วเราน่าจะทำอะไรให้มันดีที่สุดให้มากที่สุดนะคะหลังจากที่ปรึกษากับทางนี้แล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย
มาถึงขั้นนี้แล้วอ่า
กี้ก็ไปปรึกษาทางโรงพยาบาล แห่งหนึ่งนะคะก็
อืม
ศึกษาถึงผลกระทบอะไรต่างๆเยอะมากมาย ก็เรียบร้อยแล้วก็ทางสายการบินก็อนุญาต วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมก็ปิดม่านเลยค่ะ
อืม
ตื่นมาอีกทีวันปีใหม่ก็
อืม อ๋อ
เป็นอีกเพศหนึ่งเป็นผู้หญิง
เป็น อีกเพศหนึ่งไปเลย
แต่ก็ยอดจริง
ครอบครัวล่ะคะ ครอบครัว
ครอบครัวล่ะคะ
คุณกี้มอง มองยังไงบ้างคะ ทั้งเรื่องที่พอมีโอกาสในเรื่องการงานที่เปลี่ยนไปด้วย แล้วก็รวมถึงเรื่องการผ่าตัดเนี่ยค่ะ
ครอบครัวของกี้เนี่ยก็จะจะรู้ว่ากี้เนี่ยถ้าทำอะไรแล้วก็จะทำดีที่สุดเพราะงั้นก็จะเชื่อใจเรา
ๆอืม ครับ
อืม
แล้วก็เป็นคนที่ ครอบครัวนี้เขาเรียกว่าอบอุ่นอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่มีปัญหาเพราะว่ากี้เนี่ยเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
อืม
มีวิวัฒนาการพัฒนาการมาเรื่อยเพราะฉะนั้นจะชินตากับทางทางทางคุณพ่อคุณแม่
ครับ
แต่เวลาที่ไปผ่าตัดเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวนิดนึงซึ่งสมมติว่าคุณพ่อเนี่ยจะกอดเราเหมือนปกติเล่นแบบเด็กผู้ชายเนี่ยก็จะแบบเอาหมอนเอาหมอนมากั้นไว้ด้วย <laughs> ก็จะโดนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะเขาก็สนับสนุนบอกว่าถ้าทำอะไรที่ดีแล้วก็ก็ทำไปเขาเขาเชื่อมั่น
อ่า ครับ อืม ชีวิตคู่ล่ะครับ
ชีวิตคู่
แฟนล่ะครับตอนนี้มีหรือยัง
Lucky in game แล้วตอนนี้ Lucky in Love หรือยังคะ
ชีวิตคู่ ก็ มีแล้วค่ะ
อืม
มีแล้วแล้วก็
เจอกันเมื่อไหร่
เจอกันเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ
อ่า
ก็เจอกันบนเครื่องนี้แหละค่ะ
อ้าว
ก็คือว่าคบกันมาเรื่อยๆนะคะ
ตอนที่เจอนั้นตอนนั้นเราแต่งเครื่องแบบแบบ
แฟน
แต่งแต่ง
ไหนจ๊ะ
แบบ
ชุด
ผู้หญิงค่ะ
อ่า
อ๋อ
แต่ แฟนไม่ทราบค่ะว่าเป็น ว่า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 เป็นผ
เออตอู้นนี้แล้วตอนนี้เขาทราบแล้วหรือยังครับ
ชายมาก่อน ทราบแล้วหายไปสองวัน
อ๋อ อ๋อตอนเข้าใจแล้วตอนที่เจอบนเครื่องเนี่ย
ที่ ไม่ ถามจริงๆคุณกี้เขาทราบเองหรือว่าคุณกี้บอกเขา
ค่ะ
เออ
บอกค่ะกี้จำจำเป็นจะต้องบอกเป็นเพราะว่า
บอกเขา
เดี๋ยวอันนี้ต้องซักละเอียด
ค่ะ
เออ
ตอนที่เจอบนเครื่องเขาชอบเราเขาเข้าใจว่าเราเป็นแอร์โฮสเตส
เขาบอกผู้หญิงคนนี้สวยมากๆ
แล้ว
อ่าฮะ
อ๋อเขาเป็นคนไทยหรือเปล่าฮะ
perfect คนไทยค่ะ
อ้าวคนไทยอ้าวโอเครู้จักกันนานกี่สัปดาห์กี่เดือนเขาถึงรู้ว่ารู้แล้วแหละเขารู้เพราะเราบอก กี่เดือนกี่สัปดาห์จำได้ไหมครับ
ประมาณ สี่ห้าเดือน
แล้วแล้วณวันนั้นที่เราบอกเขาเนี่ยมันอะไรมันทำให้เราต้องบอกเขาเขา
อ่าเป็นเพราะว่า
เออ
คือมีอยู่วันหนึ่งอะค่ะคือ คือจะต้องอยู่อยู่อยู่ด้วยกันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า อันอันนี้ไม่ได้บนเครื่องละอันนี้คืออ่ามาคบกันอ่า
ไม่ใช่เหมือนเครื่องนี้ข้างล่างแล้วจะต้องไป
ค่ะค่ะ
คบกัน
ดูหนังฟังเพลงคือกินข้าวทำอะไร ปกติทุกอย่างอยู่แล้วซึ่งกี้ก็ไม่ได้ปกปิด
เออสี่ห้าเดือนเลยนะอ้าวโอเควันนั้นอะไรเกิดขึ้น
ใช่ กี้ก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบว่า ดูเราออกหรือเปล่าแต่ว่าทดสอบเขาหลายๆอย่างว่าเขาดูเราออกหรือเปล่า
อืม
ก็ยังดูไม่ออกอยู่ดีเพราะฉะนั้นเขาจะพูดอยู่เสมอเวลาขับรถไปโน่นไปนี่เนี่ยเขาจะเห็นอย่าง เพศอย่างเราเนี่ยเดินผ่านไป
อือฮึ
อ่าพวกอ่า
แต่ แต่อ่าประมาณนั้นก็จะ
แต่แต่แต่อะไรอ่านะฮะ
ดิ้นตั้งแต่กรี๊ดกราดไป
เขาจะว่ายังไงคะ
อ่า
ตามภาษาของเขาซึ่งเราจะออกแนวเรียบร้อยหน่อยเขาจะบอกดูสิทำไมเขาอยากเป็นกันเนาะที่รักทำไมเป็นผู้ชายดีๆไม่ชอบเหรอทำไมต้องเป็นอย่างนี้
อืม
เออ
อะไรประมาณนั้นเราก็ค่ะ
เออ
ค่ะคือพูดพูดบ่อยจนเรารู้สึกว่าอึดอัดแล้วเราว่าจำเป็นคือ
ที่ไหนได้ อ๋อ
อืม
ความลับคงไม่มีในโลกอยู่แล้ว
ไม่รู้ซะแล้วว่าเราเนี่ยเป็นกุลเกย์อืม
ใช่กำลังคิดว่าก็ที่นั่งข้างๆอยู่นี่แหละ
<laughs> เอาแต่เราแบบมี
จนวันหนึ่งเราบอกว่า
เรามีระดับเรามีคลาส
ค่ะ
ใช่ค่ะจะบอกว่าที่รัก
อ่า วันนั้นกลางวันหรือกลางคืนฮะที่บอกกลางวันนะฮะ
ที่รัก กลางวันค่ะ บอกที่รัก
ค่ะ
เอาเรียกเขาที่รักเลยนะฮะ
มอง ที่รักมองหน้ากี้ดีๆสิเขาก็งงว่าทำไมเหรอมีอะไรมองดีๆอีกทีสิ
อืม
ที่คุณพูดแบบว่าพูดในทำนองที่ไม่ดีหรืออะไรต่างๆเนี่ยมองให้ดีนั่งอยู่ตรงหน้าคุณนี่แล้วนะเขาก็
โอ้โห
อึ้งไปนิดนึงซึ่งซึ่งก็มีการแบบว่า มีการเศร้ากันบ้างเล็กน้อยซึ่งเราก็ขอโทษเขาไปซึ่งเราก็ต้องทำใจ ว่าเขาต้องจากเราไปแน่แล้วถ้ารู้แบบนั้น
เขาหายไปเลยใช่ไหมฮะ
สองวัน
แล้วคุณกี้ไม่เดี๋ยวก่อนไอ้ณวันนี้เรารู้ว่าหายไปสองวันแต่วันนั้นเนี่ยเราไม่รู้นี่เขาอาจจะหายไปตลอดกาลก็ได้
สองวัน วันรุ่ง
ใช่
คุณคุณ
ขึ้นเป็น
ต้อง
กี้รู้สึกยัง
ไงบ้างคะตอน
ทำใจ
ไงคุณกี้รู้สึกไงตอนนั้นช่วงนั้น
เขาหายไป
ซึ่งกี้คิดว่าไม่เป็นไรเรายัง ถึงยังไงเนี่ยเราถ้ามันเป็นความจริงที่เขารับไม่ได้เนี่ย
อือฮึ
มันก็เป็นส่วนดีที่ว่าเราไม่
โอ้โห
เราเราไม่ต้องดึงเอา
ค่ะ
อ่าอ่า
ผู้ชายที่แบบว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของเรา
ครับ
อืม
คือให้เขารับ
แต่เราเดาผิด
อ๋อ
อืม
เพราะว่า
อีกสองวัน
เพราะว่าอีกแป๊บนึงเขาก็โทรมาเขาบอกกี้ยังเป็นกี้เหมือนเดิมเขาก็ยังมองกี้เป็นผู้หญิงเหมือนเดิม
โอ้โหนี่
เพราะฉะนั้นก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกเราก็เลยว่าแล้วเขาขอขอบใจกี้ด้วยว่าทำให้เขาได้รู้จัก บุคคลประเภทนี้มากขึ้นแล้วมองดีขึ้นเราก็
ในอีกมุมหนึ่งอืม
แล้วทำให้เขาค้นพบตัวเองดีขึ้น
อืม เหมือนนางเอกยังไงก็ไม่รู้นะคะ
โอ้ยนี่แสดงว่าความรักนี่มันความรักนี่มันพิชิตและก้าวข้ามอุปสรรคทั้งหมด
<laughs> ใช่ เพราะจริงๆ
ใช่
แล้วเขา
ก็จะบอกว่าเป็น
ค่ะ
เป็นการกลับมาคบหากัน
ใช่เพราะกี้คิดว่าความรักอย่างเดียวคงไม่พอมันอยู่
ค่ะ
นี่ไง
ที่ความผูกพันด้วย
แสดงว่าเขาเนี่ยรักเรา
เออ
เพราะ
ที่ตัวของ
ความ
ที่กี้จริงๆ
คุณกี้แท้ๆ
ผูกพัน
ไม่ใช่เพราะว่า
เลย
ด้วย
เป็นเราเป็นสตรีหรือเป็น
อืม
ใช่แต่ถ้ากี้ถามว่าถ้าเป็นอย่างนี้อีกแล้วถ้าเกิด
อะไรเออ
ตัวเองไปชอบคนอื่นที่เป็นอย่างเงี้ยโดยที่เขาไม่รู้ว่าเป็นแบบเราอย่างเงี้ยจะชอบไหมอืมเขาใส่
เออ
<laughs> ไม่เอาเลยเพราะโดยโดยแท้จริงแล้วเขาไม่ชอบแบบนี้เลยอะไรเงี้
เข้าใจ
เออ
ยค่ะนี่เว้นไว้สักคนหนึ่ง
คือ
<laughs> เป็น
มัน
เขา
happy ending เอ้ย
ลัค
ending อืม
lucky in game lucky in love เลย
ครับ
ค่ะ
คนนี้ <laughs> นะคะ
กี้ก็ไม่ต้องการที่จะแบบว่าถึงขั้นถึงแต่งงานหรือเป็นอะไรทั่วๆไป
ครับ
ค่ะ
ขอให้แบบว่า อยู่กันแล้วมีความสุขสุขใจ แค่นี้ก็พอแล้ว
ครับ สุดท้ายอยากจะถามคุณกี้เกี่ยวกับเรื่องสิทธิในการเลือกอาชีพ
ค่ะ
อ๋อ
ของของเนี่ยของเพศที่สามทั้งหลาย
สิทธิในการ เลือกอาชีพใช่ไหมคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นบุคคลประเภทอย่างกี้เนี่ย
อืม
ใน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 ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยเขามีความรู้ความสามารถกันมากขึ้น เพราะว่า ใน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 โลกในสังคมปัจจุบันเนี่ยวิวัฒนาการอะไรต่างๆนี้มีการพัฒนากันไปมากแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นองค์กรสายการบินหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็มีการ พัฒนาการเขาเรียกว่า วิ่งวิ่งตามกระแสไม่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 ขวางกระแส
อืม
ซึ่งถ้าเกิดบริษัทไหนขวางกระแสเนี่ยก็ไม่มีการพัฒนาอะไรเกิดขึ้น
เข้าใจเรียกว่าเขาเปิดกว้างมากขึ้นใช่ไหมฮะเขาเปิด
ก็อาจจะปิดใช่
ค่ะ
รับอะไรใหม่
เดี๋ยวนี้มีการเปิดรับเราขึ้นไปมากขึ้นนะคะเปิดรับมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถจะไปทำงานหลายๆอาชีพได้
ๆคุณกี้เนี่ยทำบุญมาดี
ใช่
ชาตินี้ถึงจะเกิดในลักษณะคือบางคนก็เชื่อว่าผิดฟ้าผิดตัวคือ
ค่ะ
กายเป็นชายแต่ใจเป็นหญิงแต่ก็ได้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขกับทั้งหน้าที่การงานและชีวิตรัก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ยอดจริงๆ
ก็ ถ้าเกิดว่าเราทำทำทำตัวให้ดีเนี่ยคือกี้คิดว่าคนเราเนี่ยเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะทำดีแล้วก็เลือกที่จะเป็นได้
อืม
อืม อันนี้น่าจะเป็นจุดที่สำหรับครอบครัวและคนรอบข้างนะคะ
แม่ ครับ
ที่จะมีมุมมอง
ค่ะ
ต่อทุกคนที่เกิดมาแล้ว แล้วก็เลือกที่จะมีเส้นทางบางอย่างที่ดีสำหรับตัวของเขาเอง
ค่ะ
ครับ คุณกี้วันนี้ขอบคุณคุณกี้มากเลยครับที่ร่วมมาแชร์ประสบการณ์
ได้ค่ะ
น่าทึ่งและน่าประทับใจกับเราทุกคนวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
คุณกี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นะคุณกี้นิกกี้กีรนันท์ สุวรรณสิงห์นะครับเอาละครับช่วงนี้พักสักครู่เดี๋ยวช่วงต่อไปไขปัญหาลับวัยรุ่นกับคุณหมอพันศักดิ์
ผมเองก็ ในฐานะที่ ได้ทำงานร่วมกับคุณกีรนันท์นะครับแล้วก็ กับคำถามที่บอกว่าสังคมจะมีบ้างบางส่วนซึ่งเราก็ต้องเอ่อเคารพตรงนั้นว่า จะยังรับไม่ได้กับ พนักงานที่เป็นบุคคลเพศทางเลือกนะครับหรือว่าจะจะมีคำจำกัดความใดๆก็ตามเนี่ยแต่ผมคิดว่าในเมื่อเราไม่สามารถหยุดการหมุนของโลกได้โลกหมุนไปถึงขณะนี้แล้วเนี่ย แล้วการทำงานของคุณกีรนันท์เองก็ดีหรือว่าบุคคลอื่นๆก็ดีที่ไม่ว่าจะเป็นเพศหรือวัยไหนก็ตามเนี่ยยังเป็นที่ยอมรับแล้วก็เป็นที่ชื่นชมของลูกค้าผู้โดยสารซึ่งเป็นผู้มีอุปการะคุณของบริษัทอยู่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเปิดโอกาสให้เขาเป็นตัวของตัวเองดีกว่าที่จะหลอกตัวเองและหลอกคนอื่นอยู่นะครับ การที่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยจะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากที่สุดผมเชื่ออย่างนั้นครับผม